ก็วันนี้ถือว่าโอเคนะครับฝนตกนะครับแล้วก็ <coughs> แต่ก็มันมันไม่ร้อนมากนะครับซึ่ง ไม่ต้องกังวลเรื่องโรคฮีทสโตรกนะครับแต่ว่า ถ้าใครร่างกายไม่แข็งแรงก็มีเป็นหวัดเป็นไข้กันบ้างนะครับเรื่องปกติ สบายไปหน่อย ไม่ร้อนไม่ไม่ร้อนเกินนะครับ จะหมอบจะลุกจะคลานก็ง่ายหน่อยนะฝนตกๆเพราะว่าถ้าหมอบถ้าหมอบลุกคลานตอนพื้นร้อนๆอ่ะมันเหนื่อยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบนี้มันยังพอผ่อนผ่อนคลายได้บ้างนะครับโดนน้ำโดนอะไรก็ผ่อนคลายบ้างนะครับ เอาผันพืชมันเหนื่อยป่ะ เหนื่อยป่ะเปิดกล้องนี่เหนื่อยไหม
อากาศเป็นใจ
เหนื่อยไหมเหนื่อยป่ะ
ไม่แน่อากาศเป็นใจ
อ่าอากาศเป็นใจยิ่งโชคดีนะฝนตกไม่ค่อยร้อนแรงนะ เออใช่ วิ่ง
ตอนนี้ก็จะไปสถานีที่ห้าต่อนะครับก็คือนะครับสภ.เมืองระนองนะครับ ก็วิ่งผ่านหน้าศาลไปแล้วก็วิ่งผ่านหน้าโรงเรียนสตรีระนองนะครับเพื่อไปสภ.เมืองระนองนะครับ ก็จะไปเล่นกันต่อที่นั่นนะครับสถานีที่ห้านะครับผมก็วิ่งกันไปเดินกันไปนะครับอันนี้ เริ่มล้ากันแล้วนะครับผมจำได้เลยความรู้สึกนี่คือแบบ เริ่มหมดหมดแรงแล้วอ่ะเออทีนี้ก็มากระโดดกบกันต่อกอดคอกระโดดกบ ท่านี้ตัดกำลังขาอย่างแรงๆ
ไปพร้อมๆกันจะได้ไม่เหนื่อยไปพร้อมๆกันจะได้ไม่เหนื่อย เออ ไปพร้อมๆกันจะได้ไม่เหนื่อยไปพร้อมๆกัน ไปพร้อมๆกันจะได้ไม่เหนื่อยไปพร้อมๆกัน อ่า ด้วยด้วยเด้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  ไปพากันไปให้รอด